โจทย์ข้อ สิบเอ็ด ของ A-Level ค่ะ โจทย์บอกว่ากำหนดให้ x y นะคะ เป็นจำนวนจริงที่สอดคล้องกับระบบสมการนะคะ โจทย์ให้มา สอง สมการค่ะ แล้วถามว่าค่าของตัวนี้นะคะ สองคูณสามกำลัง x บวกสี่คูณสามกำลังลบ y เท่ากับเท่าใด โอเค ก็แก้สมการ งั้นเริ่มที่สมการแรกกันก่อนนะคะ ตัวแรกเป็นสมการยกกำลังใช่ไหมคะ เลขยกกำลัง โอเค เพราะนั้นก็ต้องทำฐานให้เท่ากันก่อนนะคะ เพราะนั้นเปลี่ยนแปดนะคะ เป็นสองกำลังสาม เหมือนกันค่ะ สมบัติของเลขยกกำลังค่ะ ฐานเท่ากัน เอาเลขชี้กำลังบวกกัน และการแก้สมการของเลขชี้กำลังค่ะ ถ้าฐานเท่ากันเราจะได้ว่าเลขชี้กำลังก็จะเท่ากันนะคะ เพราะฉะนั้น จากสมการตัวนี้จะได้ว่า x เท่ากับ y บวกสาม จัดรูป ให้เป็นสมการที่หนึ่ง แล้วก็อีกอันนึงนะคะ โจทย์ให้มาตัวนี้นะคะ ก็กำหนดให้เป็นสมการที่สองนะคะ สอง x บวก y เท่ากับหก ตัวนี้เป็นสมการที่สอง จบแล้วค่ะ แก้สมการ นี่สมการเชิงเส้นธรรมดานะคะ ก็แก้สมการแล้วก็จะได้ค่า x ค่า y ค่ะ ตัวนี้เราก็เอาสมการหนึ่งบวกสมการที่สองนะคะ ได้เป็น สาม x เท่ากับ เก้า เพราะฉะนั้น x เท่ากับ สาม ค่ะ เอา x ขึ้นไปแทนนะคะ สมการหนึ่งหรือสมการสอง ก็จะได้ y ออกมาเป็น ศูนย์ ได้แล้วค่ะ สิ่งที่โจทย์ถามค่ะ โจทย์อยากได้ว่า สองคูณสามกำลัง x บวกสี่คูณสามกำลังลบ y เท่ากับเท่าไหร่นะคะ เราก็แทนค่าลงไปเลยนะคะ สองคูณสามกำลัง x x คือสาม บวกสี่คูณสามกำลังลบ y y คือศูนย์ โอเคค่ะ คำนวณเลขออกมา ตัวนี้ได้ห้าสิบสี่ ตัวนี้ได้สี่ เพราะฉะนั้นคำตอบของข้อนี้ก็คือ ห้าสิบแปด ค่ะ